การทักทายคนยังมีพลังแจ่มใส เป็นกระสุนเชื่อมไมตรีเข้าหัวใจคน บางคนอาจขาดความมั่นใจในการพูดคุย แค่เริ่มต้นก็หงอแล้ว เหมือนผะอืดผะอมที่จะต้องตั้งหลักเจรจาแล้ว เคล็ดลับการเพิ่มความมั่นใจให้อยากคุย มีอยู่นิดเดียว คือตั้งต้นเจรจาหรือทักทายให้มีพลัง คือทำให้คู่สนทนารู้สึกว่า คุณดีใจที่เห็นเขา และเต็มใจที่จะเปล่งเสียงขานชื่อของเขา เมื่อเริ่มต้นดี การพูดคุยที่ตามมาจะแตกต่างไปเอง เพื่อฝึกทักทายให้เป็นนะครับ ไปยืนหน้ากระจกที่เห็นได้ทั้งตัว เสมือนกำลังเผชิญหน้ากับคนอื่นอยู่ แล้วเปล่งเสียงว่าสวัสดี แล้วเอ่ยชื่อคุณเองตามหลัง เมื่อได้ยินเสียงทักตัวเองแล้ว ก็ให้สำรวจดู หากรู้สึกแจ่มใส รู้สึกสดชื่นขึ้นกว่าเดิม หรือรู้สึกว่าชื่อของคุณมีค่าควรเรียกขานให้เต็มเสียง ก็ให้จำไปทักคนอื่นแบบเดียวกันทุกประการ แต่หากรู้สึกทะแม่งทะแม่ง หรือกระทั่งรู้สึกห่อเหี่ยว มีอาการคล้ายกล้ำกลืนก้อนฝืนอยู่ในอก อันนี้ก็ขอให้ปรับแต่งเสียใหม่ เอาให้รู้สึกว่า เงาในกระจก ทักคุณเหมือนดีใจที่ได้เห็นคุณ และเหนี่ยวนำให้คุณพลอยดีใจที่ได้เห็นมัน คุณจะพบว่าถ้าตั้งใจจริงๆ การฝึกทักทายให้คนดีใจ จะใช้เวลาแค่ห้าหรือสิบนาทีเท่านั้น แต่สามารถจำเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตที่เหลือ ซึ่งเท่ากับมีกระสุนเชื่อมไมตรีไว้ยิงเข้าหัวใจคนได้ทุกครั้งที่ทักทายพวกเขา การทักทายให้คนดีใจได้สำเร็จ จะนำมาซึ่งความเชื่อมั่นในการพูดคุยได้ออกรถไปเอง และยิ่งถ้าบวกบุญอันเกิดจากการพูดคุยกับผู้คนอย่างมีสติ มีเจตนาดี พูดแต่คำที่เป็นจริง พูดแต่คำที่เป็นประโยชน์ คุณก็จะยิ่งเห็นผลอันน่าอัศจรรย์